สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมรอง Official นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับผมจัดอันดับนะครับผม กองหลังนะครับที่ท็อปเซิร์ฟนิยมใช้เยอะที่สุดนะครับ100คนแรกนะของท็อปเซิร์ฟนะครับผม โอเคครับก็มาดูเลยนะครับว่าจะมีอันดับอะไรบ้างแล้วก็ไม่จบแค่นั้นนะแล้วเราจะมานะครับผม ตัดเกรดนะ เอ้ย จัดเกณฑ์นักเตะกองหลังที่ท็อปเซิร์ฟนิยมใช้ เยอะที่สุดนะครับผม โอเคครับ มาดูที่จัดอันดับ 10 ท็อปแรกก่อนเลยนะ เกณฑ์ในการตัดสินนะครับผมกองหลังนะครับ ตัวเดียวกันหรือว่าคนละการ์ดเนี่ยเราจะนับรวมกันหมดนะครับ เช่นอย่างเนี้ยฟานไดไม่ว่าจะร่างไหนอ่ะสมมุติว่ามีฟานไดเนี่ย3การ์ดเนี่ยอย่างละ1ตัว1คนเล่นนะผมก็นับเป็น3คนนะครับผมก็คือฟานไดการ์ดไหนก็ช่างรวมกันเป็น1คนเดียวหมดนะครับผมที่นิยมใช้นะ แต่ว่าคนที่1นิยมใช้ฟานไดการ์ดนี้อีกคนใช้อีกการ์ดหนึ่งก็นับเป็น2นะครับผมไม่ได้แยกการ์ดนะเพราะว่าถ้าแยกการ์ดมันจะสับสนนะครับแล้วมันจะทำให้จัดอันดับยากนะครับผมอีกอย่างหนึ่งอะผมมีเวลาน้อยนะครับผมที่ในการจัดอันดับนะขออภัยด้วยนะครับผมที่ไม่ได้แยกการ์ดนะก็นับรวมกันเลยนะ10นะครับผม ท็อปนะครับไอ้10กองหลังนะครับที่ท็อปเซิร์ฟนะนิยมใช้นะครับผมเยอะที่สุดนะครับผมของ100คนแรกนะของวันที่21นะเดือน2ปี2024นะครับผมก็มีดังนี้นะก็จะเป็นฟานไดนะครับผมฟานไดเนี่ยคนใช้อยู่ที่28คนนะครับผมลูซิโอนะ27นะครับผมตามด้วยบลองนะครับ26นะครับผม แล้วก็มารินี่นะ26เท่ากันนะแต่ว่าบองนี่จะอยู่คนที่ใช้จะอยู่ท็อปที่สูงกว่านะครับผมตามด้วยคิมมินเจนะ16คนนะครับผมแล้วก็ตามด้วยคานาวาโร่นะครับผมคานาวาโร่นี่ใช้อยู่9คนนะครับผมตามด้วย ซาลิบานี่7คนนะเท่ากับ ไอคนเนี้ยผม ทาโซ บ้าอะไรเนี่ยผมขออภัยนะที่ผมเรียกชื่อไม่ถนัดนะลืมหาข้อมูลนะรีบทำคลิปไปหน่อยนะครับผมอีกนะเท่ากันนะแต่ว่าซาลิบาคนจะนิยมมากกว่านะครับผม ตามด้วยลูเบนดีอาร์ตนะอันดับที่9นะครับและตามด้วยวีดิตเท่ากับ ลูดิเกอร์นะ5คนนะครับผมลูเบนดีอาร์ตนี่จะ6คนนะครับผมนี่คือ100นะที่เหลือเฉลี่ยไปละอย่างละ1ละ2ละ3นะเฉลี่ยกันไปนะครับผมก็จะอยู่ในคลิป ก็จะอยู่ในข้อมูลด้านต่อไปนะครับนี่ก็จะเป็น10 ท็อปแรกนะที่ว่าคนนิยมใช้นะครับผม ต่อไปนะครับเกณฑ์ในการตัดสินนะครับผมก็จะเป็น S S S นะก็จะเป็น ท็อปที่นิยมมากที่สุดรองลงมาก็จะเป็นนิยมมากนะก็เป็น S S S จะเป็นนิยมปานกลางนะครับ A จะเป็นค่อนข้างน้อยแล้วก็ตามด้วย B นะครับผมนิยมน้อยแล้วก็ตามด้วยน้อยที่สุดจะเป็น C นะครับผมโอเคมาดูกัน โอเคครับก็นะครับผมกองหลังที่ท็อปเซิร์ฟนิยมใช้มากที่สุดนะครับก็จะเป็นเด่นๆก็จะเป็น ลูซิโอนะครับผมตามด้วยบรองมารินีและฟานไดนะฟานไดก็จะ หลายร่างรวมกันหน่อยนะครับผมก็เลยจะดูเยอะนะส่วน บารินี่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นร่าง 92 นะครับร่าง 97 ยังไม่มีคนงบซื้อแต่ก็มีเริ่มนิยมละ บองนี่ส่วนใหญ่จะเป็นร่าง 95 กับ 89 เนี่ยสูสีกันเลยนะเยอะนะส่วนลูซิโอนี่คือทำไมอ่ะ ก็หนึ่งเดียวแต่ว่าไม่เป็น2รองใครอ่ะบอกเลยครับผมเยอะที่สุดนะครับผม ทำไมอ่ะมีการ์ดแค่ร่างเดียวแต่แบบโหคนนิยมเยอะมากนะตามด้วยคิมินแจนะคิมินแจก็ทุกร่างเลยนะครับผมอยู่ประมาณนี้นะ ส่วน ไอ อันดับที่ 3 ลงมาเนี่ย คือมันห่างจากคิมินแจเยอะนะผมเลยไม่ได้เอาขึ้นไปนะอย่างคิมินแจนิยมค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ 15-20 ตัวนะครับผมส่วนไอ้ล่างลงมาเนี่ยก็คือเฉลี่ยกันไปอ่ะประมาณ10 ถึง 15เนี่ยไม่ถึงคิมินแจด้วยซ้ำนะอยู่ประมาณ10 กว่านะครับผมเนี่ยพวกเซริบาพวกคานาวาโลลูเบนดิอาร์ตนะ วีดิตนะครับผม ส่วนระดับ A นะลงมานะจาก S นะครับผมก็อันนี้ก็คนนิยมเยอะอยู่นะแต่ว่าไม่ถึง10ตัวนะต่อคนนะคนนึงมันจะใช้ได้อยู่2ตัวใช่ไหมก็จะนิยมไม่ถึง10คนนะครับผมขออภัยนะที่พูดผิดเมื่อกี้นะครับผมก็นิยมน้อยอยู่นะครับผมส่วนรองลงมาก็จะเป็น B นะนิยมอยู่ประมาณ 2-5 คนนะครับผมนิยมเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับผม คะกันไปนะทุกร่างนะครับผมเดลิกทุกร่างอย่างเงี้ยนะครับผมกอมปานีทุกร่างอย่างเงี้ยครับผม ต่อไปกัสซีนะเฉลี่ยไปคะกันไปนะ นิดนึงนะประมาณ1ประมาณ2คนนะครับผมในบรรดาท็อปเซิร์ฟที่ใช้นะถือว่าน้อยนะครับผมถ้าสู้ไอ้พวกข้างบนๆไม่ได้นะส่วนใหญ่คนจะเน้นไปทางนี่พูดตรงๆเลยนะลูซิโอกับฟานไดนะเป็นหลักนะครับผมรองลงมาก็จะเป็นบองกับมารินี่นะ ส่วนไอ้พวกนี้คือคะกันไปนะอย่างตัวอย่างเช่นลูซิโอคู่กับพิเมนเจอย่างเงี้ย แต่คือคนนึงจะมีลูซิโออยู่แล้วนะอย่างเงี้ยตัวอย่างนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมก็คราวหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเอาตำแหน่งอะไรมาไปหาข้อมูลตำแหน่งอะไรมาทำคลิปให้นะครับขอบคุณครับ